มันแน่นทุกวันใครบอกกูไม่มีงานโดน cancel งานมาแหกตาดูนี่ ก็กลับจากวัดป่าปนาพระอินทร์มาตอนออกจากวัดมาตอน 5:30 ตี 5:30 ไปปุ๊บไปถึงสนามบินเครื่องบินออก8 โมงเช้าจากอุบล มาถึงกรุงเทพประมาณ9 โมงแล้วก็เดินทางขับรถจากสนามบินดอนเมืองไปชลบุรีบริษัทไทยออยล์ บรรยายบริษัทไทยออยล์เสร็จปุ๊บเดินทางเนี่ยกำลังเดินทางไปรัฐสภา รัฐสภาเสร็จปุ๊บจบงาน มึงดูแล้วกันลากยาวขนาดไหนถึงบ้านประมาณทุ่มกว่าวันเนี้ย แล้วพรุ่งนี้ ไปสถานพินิจ
6:30ครับ ล้อหมุน
สมุทรปราการ
ล้อหมุนออกจากบ้าน
6:30
6:30
8 โมงครับ
พรุ่งนี้หยุดสักวันหนึ่งกูไม่สามารถหยุดได้เลยแม้แต่วันเดียวงานกู confirm ไปหมดแล้วมึงจะให้กูหยุดวันหนึ่งมึงก็พูดไม่คิด งานมีทุกวันมึงจะให้กู cancel พรุ่งนี้เพื่อกูจะได้ไม่ต้องมาทำงานมานอนอุดตุดอยู่บ้านเนี่ยเหรอ พูดไม่คิด ตอนนี้งานเนี่ยมันจัดมันรับงานเนี่ยคิวงานกูเนี่ยยาวเดือนพฤษภาแล้วมิถุนาแล้วตอนเนี้ย มันไปไหนตอนไหนแล้วงานมันลงไปหมดแล้วมัน confirm ไปหมดแล้วมันมีงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลย แล้วบางทีงานมันก็มีคิวแทรก ซึ่งคิวแทรกเนี่ยไม่ไปก็ไม่ได้ถ้าคิวแทรกแปลว่างานด่วน งานด่วนเนี่ยเป็นงานครูบาอาจารย์ต้องไป มันหนีไม่ได้มันเลี่ยงไม่ได้ มันแน่นทุกวันใครบอกกูไม่มีงานโดน cancel งานมาแหกตาดูนี่ กูวิ่งงานนี่หาหน้าตั้งเลยหน้าตั้งไปในแอดมินกูขับมอไซค์กลับจากลิงวันนั้นน่ะ บิดมอไซค์หน้าตั้งกลับจากพระฉายน่ะ
แพรรี่ครับแพรรี่นี่ก็ชื่ออะไรนะ
จากสระบุรีกับ
จากสระบุรีอ่ะชื่อแพรรี่น่ะ
แพรรี่ ครับ
ลูกศิษย์กูอ่ะ ขับมาจากตรงไหนนะ
สระบุรี
ทราบบุรี
ไม่ใช่ขับไปตรงไหนกรุงเทพอ่ะ
กับ
ดินแดงครับ
ดินแดง
ดินแดงอ่ะมึง มาจากดินแดงมาสระบุรีแล้วกลับจากสระบุรีไปดินแดงอ่ะ
มอไซค์ด้วย
มอไซค์อ่ะ
แล้วไม่ได้ chopper ด้วยนะรถ
ใส่กระโปรงนะ
สกูปปี้ไอ
ผู้หญิงด้วย
รถสกูปปี้ไอนะ ใส่กระโปรงนะจ๊ะรองเท้าสีชมพูเป็ดสีเหลือง ตัดกันมาก
ฝนตกด้วย
บิดหน้าตั้งเลยจ้าวันนั้นกูเห็นอ่ะกระโปรงนี่กระพือเลยอ่ะ
ฝนตกอีกต่างหากครับ
มึงดูเอาผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
ฝนตกด้วยครับอาจารย์
ฝนตกด้วยอ่ะมานะมามึงดูเอาแล้วกัน มานะมาให้อาหารลิงกับกูวันนั้นอ่ะ กรุงเทพสระบุรีมอไซค์บิดหน้าตั้งเลยอ่ะ กูให้เขาถ่ายคลิปแล้วลงกลุ่มไปยัง
ลงแล้วครับ
อ๋อลงกลุ่มไปแล้วเหรอ อ๋อไอ้มีเห็นแล้วเหรอพวกเราเห็นแล้วให้มันในกลุ่มมันนั่นแหละมึงดูความมานะมันอ่ะ กูชอบมากเลยบิดหน้าตั้งเลยอ่ะ
เออพี่หมีชัยนาทนี่เราต้องรถไปเหรอ
โคตรเพียรเลยอ่ะ
ชัยนาทไม่มีตั๋วเครื่องบินเลยชัยนาท